สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะมาเล่นตามคำขอ นี่นะคะอีเกม นี้นะคะ เราก็จะค่อยๆเล่นไปทีละแมปนะคะ ไปไปเล่นกันเลย เล่นเดี่ยวนะเล่นเดี่ยว เอ๊ะอันนี้คืออะไรอะ สร้างเหรอคนสร้างเหรอ โอ้ยจะกระพริบทำไมอ๋อผู้ช่วยผู้สร้างโอเค ไหน ให้ของได้ โหแพงมากเลยทุกคนดู mini point ดิโอ้ ตั้งร้อยสามสิบแปดเนี่ยขนาดตังเรายังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลยแค่หกร้อยกว่าเองเออ ดูโฆษณาทุกวันอ่ะเออ อย่าอวดอย่าอวดอย่าอวด วัก เป็นไงล่ะอย่าอวดไง โอเคฮะ วะ โอ้ยติดบันไดอ่ะบันไดเกะกะ เออ กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน อะจืบอะจืบอันนัก อุ้ยเกือบเกือบ เกือบแล้วเกือบ ด่านต่อไป ง่ายๆเออมันง่ายไงนะ เอาด่านนี้เป็นด่านแรกนะ เออแบบแมป เอาแบบนี้เป็นแบบแรกเพราะว่า มันง่ายนะ เอาไว้ทีละแมปนะฮะเดี๋ยวขึ้นเดือนใหม่ก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะฮะ สิ้นเดือนก็จบด้วยแมปนี้ก่อนนะฮะ เออเดือนใหม่ นี้ยังไม่ค่อยอยาก spoil แต่ว่าก็ spoil ให้นิดนึงนะคะว่า เราจะมีการ เออ นี่ อ่าทางนี้ทางนี้จึ๊บอืมอืม อุ้ย อุ้ย อ่ะอ่ะ เป็นไงล่ะ skill กระโดดนะ อ่า อืม จริงๆเลยนะฮะ เออจริงๆมันมันมีวิธีนะก็คือเก็บดาวแล้วถึงจะ กดเออแบบ save ได้อะแต่ว่า อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงนะคะ เพราะว่าเราไปเห็น map หนึ่งเนาะ ก็คือ map นี้ นะฮะซึ่งเราไปแบบ เฮ้ยพอเราไม่ได้เก็บดาวนะ คือมันจะอันนี้ไม่ได้อะมันจะ save ไม่ได้แบบอู้เจ๋งมากเลย เดี๋ยวก็จะลอง ทำดูนะฮะ อยากรู้ว่าทำยังไงมากเลยแต่ว่ายังไม่มีใครสอนฮะ เราต้องสอนตัวเองก่อนฮะ ว่า มันมันแบบเก็บดาวแล้ว save อย่างเงี้ยมันคือ กันโกงอะเนาะเออก็ดีนะฮะ อาชบอ่า เดี๋ยวเกิดรู้วิธีแล้วก็จะมาสอนผู้ชมกันนะฮะ เอ เพื่อ ตาย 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 ตายอย่างเดียว ตายอย่างเดียว ฮันนา วิ่งเร็วๆหน่อย speed speed คลิปยาวเนี่ยห้านาทีแล้วใช่ไหมเอ้ยสี่นาทีครึ่งอยู่สี่นาทีครึ่งอยู่ ห้าสี่นาทีครึ่งอยู่ อืมมึงไงสะใจแล้วป่ะ อุ้ยอุ้ย ฮันนา มาแล้วนะฮะ ไป ไปตรงนู้นเลยไหม เอออ้าว กระโดดไม่ได้เฉย เออเฮ้ย มันถึงมันถึง ไป อืมมาแล้วนี่เป็นไงล่ะ เอาคอม อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ เสียงที่คุ้นเคย ว้า โหลดเลยเห็นไหมเอออันเดี๋ยวคุยเนี่ย อันเดี๋ยวชวนคุยนะผู้ชมเนี่ย ผมพูดคนอีกอะ เฮ้ยจ้าอ้าว โหลดเลย ไปตรงนู้น ตรงนั้น อัจฉะ ฮัจจะจะชะอ้าว อย่ากดตอนขั้นสุดท้ายแล้วกันนะ เออโอเค เอา ยังไม่ตายยังไม่ตาย เลือดก็น้อยนิด ตายเลย มันกระโดดได้ไกลจริงนะเนี่ย เอ้ากระโดดไม่ไป มันติดมันติดหัวมันติดหัว ไม่ใช่กระโดดไม่ไปแต่มันติดหัว ไก่ย่างครับ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเอ้าเอ้ากดอีกแล้วกดอีกแล้วเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆนะ โอ้ยมันจะอะไรกันนักหนาเนี่ยว้า ตายเถอะนะอย่างนี้ <laughs> โอ้ยสะใจสะใจเออ อะเล่นมาตั้งนานเพิ่งมีเพลง ไอ้ด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่าย ปะวิ่งไม่ไป ไม่ไปหมดเลย นี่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 ก่อนก่อนจะนั่งก่อนจะนั่งนี่นั่งอันนี้ก่อน ลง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  อยากซื้ออะแต่ว่าไม่มีตังค์ เฮ้จบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่ง เป็นการเออวิจารณ์นะวิจารณ์ วิจารณ์ไม่ได้แล้วดูว่าเราวิจารณ์ไปแล้วนะ เออวิจารณ์ไปแล้วแน่เลย <laughs> ใช่ไหมล่ะ ขอดูก่อนคอมเมนต์ เราไม่ได้วิจารณ์นี่นะ เออยังไม่ได้วิจารณ์เลย เออยังไม่ได้วิจารณ์ ไม่รู้นะ เออโอเคนะฮะลบแบบได้เลยนะฮะไม่น่าจะได้เล่นแล้วนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปก่อนนะฮะน้อง นอนไม่ลา ฮะอ่า เตรียม skin ฮาโลวีนซะละนะฮะเออเดี๋ยวใส่เลยไหมอ่าใส่เลยใส่เลย นี่นะ เอ๊ะน่ารักนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะฮะ บ๊ายบายถ้ามีแบบไหนที่อยากจะเสนอมาอีกก็ได้นะฮะ คอมเมนต์เลยคอมเมนต์